ยำข้าวกับน้ำพริกคืออร่อยมาก ไปต้มไข่มาค่ะทุกคน หิวข้าว น้ำพริกปลาร้ายายส่วนโปะเข้าไป เยอะๆค่ะ เพราะว่าเราต้องการเผ็ด สำหรับคนไม่กินเผ็ดนะคะ ก็คือจะนัวมาก แซ่บมาก ตักน้อยๆคลุกกับข้าว แต่ถ้าสำหรับคนกินเผ็ดก็เพิ่มไปเยอะๆแบบพี่เฟิร์สได้เลยนะคะ นี่บีบมะนาวหน่อย ทุกคนกินกับมือได้เลย ไปต้มไข่มาทุกคน เอามาคลุกกับข้าว หิวข้าว วันนี้ต้มไข่สวย ไข่สวยในที่นี้คือแบบปกติต้มแบบต้มไม่ค่อยสุก ไม่รู้ว่าต้องต้มกันกี่นาที น่ากินมากทุกคนกินข้าวกันค่ะ อร่อยมาก ทุกคน ยำข้าวกับน้ำพริกคืออร่อยมาก ถ้าไม่เผ็ดนะ กัดพริกเพิ่มคืออร่อยมาก แต่ถ้าทำน้ำพริกเผ็ดไปมันก็จะลำบากอะ กินลำบาก แบบนี้คือ กำลังแซ่บกำลังนัว กินกับไข่ต้มโคตรอร่อยเลย อร่อยมากเลยอะ มันนัว มันเป็นน้ำพริกปลาร้าอะ วันนี้ได้ไข่ตัวนี้เยิ้มๆ บีบมะนาวลงไปทุกคน อร่อยมาก เหมือนยำเลยอะ เพราะมันได้ความแบบ เผ็ดเค็มเปรี้ยว อร่อย น้ำพริกเราไม่ออกหวานนะ อร่อยมาก อร่อยมาก น้ำพริกปลาร้ายายส่วน กดตะกร้าได้เลยค่ะ กระปุกละ159 บาท อร่อยมาก 2 กระปุก300ค่ะ